สวัสดีครับ AIS Play ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดฟุตบอล M150 แชมเปี้ยนชิพฤดูกาล 2022 ถึง 2023 นัดที่ 30 ของฤดูกาลครับ ไปชมกันที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตอุดรธานีครับ อุดรธานี FC เจ้าถิ่นอันดับสุดท้ายของตารางครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของชัยนาทฮอร์นบิลอันดับที่ 12 ของตารางครับ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดเริ่มเกมการแข่งขันครับเป็นอุดรธานี FC ในชุดสีส้มครับ เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนบุกจากขวาไปซ้ายจากทางหน้าจอครับ ยังเป็นบอลของชัยนาท เปิดยาวขึ้นหน้ามาแล้วโอ้โหเกรคูล่าหลุดกับดักล้ำหน้าไปแต่ว่าโดนพัวพันลูกนี้ล้มลงไปแล้วผู้ตัดสินชี้จุดโทษ โอ้โห
โอ้แล้วเป็นใบเหลืองมาเร็วเลยครับโอ้โหเนี่ยครับชมภาพช้านะครับจังหวะที่เล็กคูล่าบอลลงพื้นได้ครับแล้วรัชนนท์เนี่ยครับโอ้โหไปเข้าจากข้างหลัง
แล้วยิงลูกนี้โอ้โหไม่เหลือครับอภิสิทธิ์พุ่งถูกทางก็จริงแต่ว่าเกรคูล่ายิงได้เด็ดขาดครับเป็นประตูขึ้นนำของชัยนาทฮอร์นบิลทีมเยือนครับ 1-0 ในนาทีที่ 6ยิงได้เด็ดขาดจริงๆนะครับ
อภิสิทธิ์นี่ล้มถูกทางแล้วนะครับแต่ว่าด้วยความ เร็วและแรงของเล็กคูล่าเนี่ยครับที่ยิงจังหวะนี้เข้าไป
ก็ถือว่าเป็นแนวรุกตัวความหวังนะครับ ของอุดรธานี เจษฎาเปิดเข้ามาหน้าประตูแล้วโอ้ลูกนี้โอ้โหตีเสมออย่างรวดเร็วเหมือนกันครับโอ้โหแค่นาทีเดียวเท่านั้นตีเสมอจนได้ครับอุดรธานีเป็นรัชนนท์ผันแก้วครับแก้ตัวได้สำเร็จ
โอ้โห โอ้โห แม่สุดยอดจริงครับรัชนนท์แม่ นี่ครับชมภาพช้าครับโอ้โห ขึ้นเรียกได้ว่า เกือบจะเหน่งๆคนเดียวเลยนะครับแล้วโขกนี่เต็มศีรษะเลยครับโอ้โห ศิรเศษนี่ไม่ทันแล้วครับมาหม่งเต็มๆแบบนี้ครับ
กำแพงชัยนาท2คนครับแล้วเจษฎาเปิดหลอกยิงเสาแรกโอ้โหแต่ว่าสันติภาพช่วยศิรเศรษฐ์เอาไว้ครับเคลียร์ทิ้งไปก่อนอุดรธานีนี่คุมพื้นที่ แน่นเหลือเกินแล้วจ่ายมาลูกนี้ก็ติดครับแล้วเจษฎากระชากหนีไปแล้วครับโอ้โหพาหนีสันติภาพแต่เข้าถึงเส้นหลังแล้วดีมาโอ้โหผ่านหน้าประตูชาร์จไม่โดนครับเอ็ดการ์เบิร์นฮาร์ด
โอ้โห
เปิดโค้งเข้ามาตรงกลางเอ้าแต่ว่า โอ้โหหาบอลไม่เจอสุดท้ายยังสกัดทิ้งเอาไว้ได้ครับจังหวะนี้ เปิดฟรีคิกมา ฮาโนซูเลี้ยงตัดเข้าในแล้วสุพจน์ได้ปั่นลูกนี้แต่ว่าน้ำหนักเบาเกินไปครับ อาจจะไกลเกินไปกว่าที่จะยิงครับก็เล่นสั้นๆครับตั้งมาให้มัคควัน ออกไปอาโนซูได้ตั้งป้อมเปิดเข้ามา ราชานนท์เก็บบอลได้แล้วเข้าขวาลูกนี้โอ้โหยิงแต่ว่ายังติดเซฟ3-2ก็ยังติดบล็อก
โอ้โหเกือบไปครับชมจังหวะนี้ดีกว่าครับจังหวะเปิดเข้ามาของอาโนซูครับแล้วบอลนั้นหลุดมาเข้าทางรัชนนท์ครับโอ้โห
แล้วก็เนี่ยครับหน้าที่รับเหมาลูกตั้งเตะลูกเซตพีซเตะมุมแล้วเปิดมา ได้ยิงแล้วแต่ว่า พงศธรติดสายก้อยออกหลังไปครับ
ได้ดังใจ
ทำอะไรก็ ปิดไปหมดแล้วตอนนี้แล้วเจษฎาเปิดเข้ามาแล้วชาร์จลูกนี้โอ้โหกระโดดแปรหายไปเลยครับเป็นเอ็ดการ์เบิร์นฮาร์ดครับ
เอ้า
ช่วยให้อุดรธานีแซงกลับมานำครับ2-1
เป็น เจษฎาครับโอ้โหเนี่ยครับให้ลูกนี้มา สุพจน์นั้นให้เจษฎามาครับแล้วโอ้โหไม่มีใครประกบนะครับอภิโชคเข้ามาแล้วก็ไม่ทันครับลูกนี้ กระโดดแปง่ายๆเข้าไปเลยครับ เบอร์นาร์ดเอ็ดการ์ครับลูกนี้ครับ
จับไม่ได้ครับสุดท้ายโดนสุพจน์สาดทิ้งขึ้นมายังเก็บได้อยู่ครับธีรพัฒน์ ล็อกเข้ามาด้านในแล้วใส่เองเลยแต่ว่าลูกนี้ก็ยังกดไม่ลงอยู่ดีครับตรงกลางของทั้งสองทีม ธีรพัฒน์แทงมาแล้วเกรคูล่าสปีดหนีไปแล้วแล้วจิ้มมาลูกนี้เอ้าโหยิ้งทีมเก่าอีกแล้วครับวันนี้เหมาคนเดียว2ประตูช่วยให้ชัยนาทฮอร์นบิลตีเสมอเป็น2-2ครับ
โอ นัดนี้ครับเนี่ยครับจังหวะที่ ได้บอลแล้วก็หลอกนิดนึงนะครับแล้วดีดง่ายๆเข้าไปเลยครับเล่นทางเข้าไป ความเร็วมีนะครับเกคูล่าเนี่ยครับจิ้มด้วย เกือกสตั๊ดทาง ปลายเนี่ยนะครับทางเท้าด้านนอก เรียบร้อยครับ2-2ครับ
วรินทร์ให้เข้ามาด้านในครับเวลลิงตันจิ้มมาลูกนี้แล้วทิ้ง 1-2 กับโอ้โหแล้วเวลลิงตันยิงลูกนี้
โอ้โห
โดนผิดเหลี่ยมครับทำให้บอลไม่เข้ากรอบอย่างน่าเสียดาย
จังหวะ ที่ เดียโก้ชิ่งให้นะครับแล้วก็ ดีดเข้ามาให้แต่ว่ายิงผิดโอ้โหเหลี่ยม
มุมค่อนข้างจะเปิดกว้างเลยทีเดียวดวลเดี่ยวกับอภิสิทธิ์แล้วแต่ว่าจังหวะนี้เอ็ดการ์เบิร์นฮาร์ด บังมาได้แล้วอาโนซูยิงมาลูกนี้ โอ้โห ไม่มีธงล้ำหน้าครับเป็นประตู ที่อุดรธานี ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับ3-2ครับ
เป็น อุดรธานีครับขึ้นนำไปแล้วครับ3-2จากจังหวะที่เนี่ยครับ เอ็ดการ์เบียดแย่งบอลมาได้แล้วไหลให้อนุซูครับยิงลูกนี้โอ้โห ศิรเศษนั้นหลุดตำแหน่งไปแล้วด้วยครับโล่งๆเลยครับ3-2ครับอาโนซูเป็นประตูที่3ของเขาด้วยนะครับในฤดูกาลนี้
นี่ครับ
เนี่ยครับ
โอ้โห กองหลังชัยนาท4คนมัวแต่ไปรุมเอ็ดการ์เบิร์นฮาร์ดนะครับ ปลดล็อกประตูแรกของเขากับอุดรธานีได้สำเร็จนะครับแล้วก็มีส่วนกับอีกหนึ่งประตูแต่ว่าลูกนี้ เข้าแรงครับผู้ตัดสินจับฟาวล์รัชชานนท์
รัชนนท์ต้องระวังนะครับมีใบเหลืองติดตัวอยู่ครับ เข้าลูกนี้นี่ต้องโอ้โหแล้วเกรคูล่านี่ <laughs> ลอยเลยครับ
โหนี่ครับยืนยันด้วยภาพช้าครับ ใบเหลืองที่2ครับรัชนนท์ผางแก้วเป็นใบแดงไล่ออกจากสนามครับ วรินทร์เปิดเข้าไปอีกทีหนึ่งแล้วหลุดมาถึงเดียโกซิวาได้ลอบเป้ายิงเอาติดเซฟแล้วซ้ำดับ2ยังไม่ได้ครับโอ้โหจับยาวเกินไปครับเกรกคูล่าลูกนี้กลายเป็นเข้ามือของอภิสิทธิ์แล้วฟาวครับ
โอ้โห นี่ครับจากยนยาเข้ามาแล้วเกรกูล่านี่หม่งตั้งให้เดียโก้ครับยิงด้วยซ้ายครับโอ้โหไปติดบล็อกด้วยขาของอภิสิทธิ์ครับ
อภิโชคได้กดมาบ้างก็ยังติดรัติพงศ์ครับโอ้โหยิงไม่ผ่านสักทีแล้วซ้ำอีกทีหนึ่งก็ยังเข้ามือของอภิสิทธิ์ล้มตัวคว้าไว้ได้ เข้าทางวรินทร์ เหลียงจี้เข้าหา โยกตัดเข้าด้านในแต่ว่าหาช่องไม่เจอแล้วใส่มาลูกนี้ยังติดปลายมือครับโอ้โหเซฟมือเดียว
โอ้โห
ยังได้อยู่เดียโก้ซิวาพักแล้วบอลชุลมุนกันอยู่ แล้วมาอีกครั้งหนึ่งวรินทร์ จงเปิดเข้ามาแล้วยังติดอยู่ครับโอ้โหกาจะฟ้องเอาแฮนด์บอลแต่ว่าผู้ตัดสินปล่อยผ่านครับยังไม่ได้ครับ
โอ้ โห
มาแล้วครับอรรถพลจี้เข้าหามาอีกชุดหนึ่ง ปลายต่อไปให้เวลลิงตัน ดีดมาลูกนี้แล้ว
อ้าว
เอ้าผู้ตัดสินมีจังหวะชี้เป็นที่จุดโทษครับเป็นจังหวะที่ รัตติพงศ์นะครับไป ดึงทางเดียโก้ซิลวาครับจังหวะที่กำลังจะหลุดเข้าไป
นี่ครับโอ้โหไปดึงตรงเอวเลยครับตรงนี้
เกรกฮูล่าซอยเท้าเข้าไปแล้วดึงจังหวะยิงลูกนี้โอ้โหพุ่งถูกทางอีกแล้วครับแต่ว่าอภิสิทธิ์ก็ยังไม่สามารถเอาชนะเกรกฮูล่าได้ครับ
เรียบร้อยครับ แล้วคนที่ยิงจุดโทษก็คือเกรกฮูล่าครับเป็นแฮตทริกของเขาในนัดนี้ด้วยแล้วก็เป็นแฮตทริกที่2ของเขาในฤดูกาลนี้ครับ
แฮตทริกแรกนี่เกิดขึ้นในช่วงที่เขายังอยู่กับอุดรธานีครับ ไม่มีอาการตะคริวด้วยนะครับแล้วเปิดมาเสาแรกแล้วซัดมาลูกนี้เอ้า
นั่นไง
โอ้โหเป็นประตูปิดกล่องเลยครับอาโนซูเหมาประตูที่2 ของตัวเองในฤดูกาลนี้และประตูที่4ในฤดูกาลนี้ครับ
โอ้โห
ปิดเกมให้อุดรธานีน่าจะฝังชัยนาทสนิทเลยครับ4-2 4-3ครับ
นี่ครับชมภาพช้าครับจากลูกเตะมุมของเจษดานะครับเปิดเข้ามาครับแล้วเนี่ยครับบอลมาตกที่อโนซูครับแล้วก็ดีดเข้าไปเลยครับ โอ้โห เนี่ยครับหนีบเอาไว้แล้วโดดดีดเลยครับเป็นประตูโอ้โหน่าจะเป็นประตูชัยได้เลยนะครับนาทีบาปนะครับนาทีที่95นะครับ เอาแล้วเป่าหมดเวลาเลยครับผู้ตัดสินคุณอำนาจ นะครับ โอ้โหก็ เป็นประตูชัยในช่วงทดเวลาเลยนะครับ